สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบสค่ะ
บุ๊คค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็กลับมาแล้วนะคะ ขอโทษมากๆเลยที่หายไปนาน
อืม
แต่ว่ากลับมาทั้งทีนะคะ ตามที่ทุกคน request เลยสิ่งที่ทุกคนถามพวกเรามามากที่สุด
เพราะว่าตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่นิวยอร์กค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็มีทุกคนถามมากๆว่าพวกเรามาทำอะไรกัน ก็คือพวกเราเนี่ยมาเที่ยวนะคะ
อืม
แล้วพวกเราก็มาฉีดวัคซีนด้วยเนาะ
ใช่ความจริงแล้วอะคุณบุ๊คเป็นคนที่มานิวยอร์กบ่อยอยู่แล้วพวกเรานะคะมีเพื่อนอยู่ที่นี่ ซึ่งก็คือเถียนนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่ตาม story พวกเราอยู่นะคะ ก็จะเห็นเถียนนะคะ อยู่กับพวกเราแทบจะทุกวันเลย
วันนี้นะคะพวกเราก็มาตอบคำถามนะคะ เพื่อนๆก็คงสงสัยหลายๆคนสงสัยมากๆว่าแต่ละ step process ฉีดวัคซีนเออนู่นนั่นจองวัคซีนยังไงอยู่ที่ไหนใช้ชีวิตยังไงกินอะไรบ้างงบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาตอบคำถามถูกต้อง
อืม ที่พวกเราถามไปใน story อาจจะตอบไม่หมดนะ เราอาจจะเลือกมาแค่แบบบางอันเนาะเริ่มนะคะจากว่าเดินทางมาที่นี่นะคะ ยังไงเตรียมตัวยังไงต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ต้องมีวีซ่าก่อน
ใช่ทุกคนนะคะก็คือสงสัยมากว่าเฮ้ยแบบพวกเราเพิ่งทำวีซ่าหรอทำไมได้เร็วจังคือจริงๆแล้วพวกเราทั้งสองคนนะคะมีวีซ่าอยู่แล้ว
สิบปีนะคะ ซึ่งของบุ๊กอะหมด สองพันยี่สิบสี่ ก็คืออีกนานเลยพวกเราก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องวีซ่า
อืมของเบสก็ อ่าทำพร้อมๆกัน สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ใครที่มีวีซ่าอยู่ก็คือโชคดีมาได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มีก็คือต้องไปขอวีซ่าก่อนนะคะ
ซึ่งได้ข่าวมานะคะว่ารอนานมากกว่าจะได้คิวสัมภาษณ์ก็คือปลายปีเลย
แต่ว่าถ้าคนที่วีซ่าเพิ่งหมดนะคะไม่เกินสองปีคือสามารถยื่นขอออนไลน์ได้เลยแล้วเขาก็ต่อวีซ่าให้ได้เลยมีคนได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ด้วยแต่ถ้าคนที่วีซ่าหมดเกินสองปีต้องสัมภาษณ์ใหม่
หลังจากเรื่องวีซ่านะคะ ก็มากันถึงเรื่องตั๋วเครื่องบินเนาะพวกเราบินมาสายการบินอิทิฮัดนะคะ ซึ่งไป transit ที่อาบูดาบีนะคะ ส่วนเรื่องราคาตั๋วเนี่ยก็คือแล้วแต่คนเนาะมันก็มีทั้ง economy แล้วก็ business เนาะราคาเริ่มต้นเนี่ย economy ก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นตอนแรกที่บุ๊กเช็คนะก็ที่ราคาใกล้เคียงกันนะคะ เอ เอ็น เอ หรือ All Nippon ที่มันจะ transit ที่ญี่ปุ่นมี Emirates มันจะแพงขึ้นมาอีก แล้วก็จะมี
Singapore Airlines
Singapore Airlines แต่ Singapore Airlines เหมาะกับคนที่ไป แอล เอ มากกว่า
จริงๆแล้ว Singapore Airlines นะอาจจะแบบเป็นอันที่แบบทุกคนชอบเพราะว่า flight มันยาวไปเลยแบบทีเดียวจบ
ใช่ก็คือเราไป transit ที่สิงคโปร์ จากกรุงเทพไปสิงคโปร์มันแค่ประมาณแบบสองชั่วโมงอะไรเงี้ย
นิดเดียว
เราก็ transit แล้วเราก็บินยาวไปเลย
ใช่แต่อย่างของพวกเราอะ
หกบวกสิบสี่อะไรประมาณเนี้ยอืม
หกเออ หกปุ๊บใช่ป่ะแล้วคือแบบนอนก็ไม่นอนแล้วก็แบบพอขึ้นอีกอันนึงก็แบบโอ๊ยง่วงมากไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากอยากนอนแล้วอะไรเงี้ยพอขึ้นไปก็คือแบบหลับเลยอะไรเงี้ยอาจจะทรมานนิดนึงแต่ถ้าใครบิน Singapore Airlines ก็ชิลดีแต่ว่าราคาก็จะแรงนิดนึงนะคะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากบินนานแนะนำว่าจากกรุงเทพอะไปที่ แอล เอ จะใกล้กว่าแต่อย่างของพวกเราพวกเราก็คือลงนิวยอร์กนะคะมันจะบินไกลกว่า
อืม บุ๊กก็เป็นคน compare ราคาตั๋วเครื่องบินทั้งหมดเลยนะสิ่งที่พวกเราตัดสินใจเลือกพวกเราเลือก Etihad ที่ราคาเนี่ย business ก็คือประมาณ
ของเราจ่ายประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ค่ะต่อคนเนาะแต่อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นซึ่งอันนี้ก็คือลงภูเก็ตได้ตอนแรกพวกเรากะจะไปลงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ายังไงสุดท้ายอาจจะไปจบที่กรุงเทพยังไม่รู้หรือไม่ก็สมุยเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงอีกอย่างนะคะก่อนที่เราจะมาที่นี่เราก็ต้องเตรียมเรื่องการตรวจโควิดก่อนนะคะอย่างสายการบินเอทิฮัดเนี่ยมันจะต้องไปตรวจกับโรงพยาบาลที่เป็น partner กับเขาซึ่งเราสองคนนะก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพเวลาที่เราจะไปตรวจนะคะเราก็ต้องโทรไป book ก่อนบอกว่าเราอยากจะตรวจเพื่อจะบินไปต่างประเทศเรียกว่า fit to fly นะคะ
ต้องตรวจภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนบินห้ามตรวจก่อนหน้านั้นเขาไม่ให้ที่ตรวจอ่ะคือต้องจองในโรงพยาบาลที่เขาอ่ะมี partner กันเท่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นผลตรวจของเรามันก็จะไม่ถูก
partner ด้วยเท่านั้น
verify ส่วนค่าตรวจพวกเราจ่ายเองนะคะก็คือ สี่พันบาทถ้วนค่ะ
สี่พันบาท แพงมา ก หลังจากนั้นก็คือมาเรื่องที่อยู่บ้าง
เรื่องที่พักนะคะว่าพวกเราอ่ะพักที่ไหนแล้วเวลาหาที่พักคือยังไงบ้างอย่างตอนแรกพวกเราก็คือหาที่พักว่าเฮ้ยพวกเราอยู่ยาวอยู่เป็นเดือนเงี้ยควรจะต้องแบบเช่าระยะสั้นแต่ว่าเป็นแบบหนึ่งเดือนอาจจะเช่าเหมาไปเลยแล้วก็เหมือนอีเมลไปถามโรงแรมว่าเฮ้ยแบบราคาค่าเช่าประมาณเท่าไหร่
คือถ้าในนิวยอร์กในแมนฮัตตันนะคะพวกเราอยู่โซโหเนาะตอนเนี้ยมันจะเรียกว่าโซนในเมืองนั่นแหละคือถ้าสมมติว่าเราอยู่ในพวกแบบโซโหหรือว่า Fifth Avenue หรือพวกเชลซีอะไรเงี้ยที่เขาอยู่กันที่มันไปไหนมาไหนสะดวกก็จะราคาประมาณถ้าเป็นโรงแรมนะถ้าหนึ่งเดือนเท่าที่บุ๊กเช็คมาเยอะๆเลยนะคะก็ประมาณ แปดพัน เหรียญนะไม่มีต่ำกว่านี้ แปดพัน เหรียญก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะ
แต่ว่าถ้าอยากอยู่แบบถูกหน่อยก็ต้องอาจจะออกไปนิดนึงแล้วก็นั่ง
ใช่
subway เข้ามาแทนอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดอยู่บรุกลินหรือว่าอยู่แบบนิวเจอร์ซีย์อะไรเงี้ย
ก็อาจจะลงมาแบบต่ำกว่า ห้าพัน เหรียญได้อะคำถามยอดฮิตที่สุดว่าที่ที่พวกเราอยู่นะคะที่นี่นะคะ
ใช่ โอเคมันจะมีแสงเปลี่ยนนิดนึงก็ต้องไม่เป็นไร
ที่นี่คือที่ไหนตอนนั้นที่พวกเราแบบว่ากำลังหาที่พักอยู่พวกเราก็คือโชคดีมากที่แบบว่าเรามีคนรู้จักที่นี่ใช่ไหมคะคือเขาอะเช่าที่นี่เป็นระยะยาวคือเช่าแบบรายปีหลายๆปีเลยทีนี้คือเขากำลังจะกลับไทยพอดีแล้วมันจะมีช่วงแกลบที่เขาไม่อยู่อะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เสียค่าเช่าฟรีๆพวกเราก็เลยเฮ้ยเรามาเช่าเขาต่อมีคนถามว่าที่ที่พวกเราอยู่โรงแรมชื่ออะไรคือมันไม่ใช่โรงแรมนะคะมันเป็นอพาร์ตเมนต์
อือฮึ แล้วมันก็ไม่ใช่ Airbnb มันไม่มีใน Airbnb ด้วย
ถูก อันนี้มันเป็นตึกที่เขาขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าของที่ก็จะอยู่เองหรือไม่ก็อาจจะปล่อยเช่า
ซึ่งเออซึ่งมันน่าจะไม่มีให้เช่าเป็นแบบรายวันหรือว่าระยะสั้นอย่างที่เราอยู่ประมาณนี้
ทุกคนก็ถามว่าเอ้ยทำไมตึกนี้มันสวยจังคือตึกเนี้ยมันเป็นแบบเหมือน architect designer ชื่อดังเป็นคนออกแบบนะคะ
ถ้าเกิดว่า search ใน Google Map ก็จะต้อง search ว่าห้าหกห้า Bloom นะคะ
เป็นตึกที่ Renzo Piano เป็นคนออกแบบเขาเรียกว่าเป็น residential ตึกแรกที่เขาทำเลย
ซึ่งมันอยู่ในโซนโซโหคือจริงๆโซโหเป็นโซนที่บุ๊กชอบอยู่แล้วเพราะมันเป็นโซนช้อปปิ้งมีทั้งแบรนด์เนมแล้วก็ไม่ได้แบรนด์มากแล้วก็มีร้านอาหารมีคาเฟ่เยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแถวเนี้ยบุ๊กว่าสำหรับบุ๊กนะน่าอยู่ที่สุดและนี่นะคะก็คือห้องของเรานะคะเข้ามานะก็จะเจอ living แบบนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องของแม่นะคะอันนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแบบตู้ซักผ้านะคะแล้วพอเดินเข้ามาปุ๊บซ้ายมือจะเป็นห้องของพวกเรานะคะนี่ living อันนี้คือ real นะ ก็คือแบบอยู่จริงแบบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนครัวนะคะและนี่ก็คือวิวจากห้องของเรานั่นเองอันนี้จะเป็นแม่น้ำ Hudson River นะคะตรงนี้ก็จะเป็นวิวแมนฮัตตันนะคะอันนี้ก็คือ real สุดๆนะไม่มีการจัดใดๆห้องนอนของเรานะคะ และนี่คือห้องน้ำที่รกมากไม่ต้องดูดีกว่า
อ่าเรื่องที่อยู่เราก็จบไปขั้นตอนการบินไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาต้องทำอะไรบ้างยากไหมอ่ะอย่างจุดมุ่งหมายของเรานะคะที่มาที่นี่คือมาเที่ยวแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนที่นี่เนี่ยเขามี process การฉีดวัคซีนยังไงจะบอกเลยว่าที่เนี่ยฉีดวัคซีนง่ายมากทุกคนสามารถไปฉีดวัคซีนได้ที่ ซี วี เอส หรือว่า pharmacy ของเขานะคะ
หรือว่าจะไปตามอื่นก็ได้เขาจะมีตาม park พวกตึก Public Place ต่างๆนะคะที่สามารถ walk in ได้หรือบางที่ก็ต้องจองล่วงหน้าก็แล้วแต่
อย่างของพวกเราพวกเราก็จอง
ของพวกเราอะจองล่วงหน้าเพราะว่าเรามีเพื่อนอยู่ที่เนาะคือการจองวัคซีนที่นี่นะคะคือมันจะล็อก ไอ พี address อะ
สมมุติว่าเรากดเข้าเว็บ ซี วี เอส นะคะแต่ว่าเราเข้าในประเทศไทยเราก็ไม่สามารถจองวัคซีนได้แต่ที่นี่คือวิธีการจองก็คือง่ายมากๆเราเข้ามาในเว็บ
ก็จะไม่ได้
ซี วี เอส ของเขาใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาก็จะให้กดเลยว่าแบบ you จะ schedule your vaccine ใช่ป่ะแล้วเขาก็จะมีสาขาของ ซี วี เอส ที่เขามีทั้งหมดนะคะมาให้เราเลือก
แล้วเขาก็จะบอกเลยว่าสาขาไหนมียี่ห้ออะไรแล้วก็เลือกอืม
อ่า คือแต่ละสาขาไม่ได้มีทุกยี่ห้อนะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเลือกยี่ห้อวัคซีนที่ตัวเองอยากจะฉีดในเว็บเขาเลยอย่างของพวกเราอ่ะก็คือเลือกไฟเซอร์ใช่ไหมคะแต่ว่าทุกๆสาขามันก็จะมีไฟเซอร์มีโมเดอร์นามี เจ แอนด์ เจ เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราอยากจะเอาอันไหนนะแล้วพอเรามาถึงก็คือแบบเพื่อนเราก็จองไว้ให้แล้ว มันจองได้ เจ็ด วันล่วงหน้านะคะ เพื่อนเราก็คือ book ไว้เลยว่าอ่ะเข็มที่ หนึ่ง จะฉีดวันที่เท่าไหร่ เข็มที่ สอง ถัดไปอีก ยี่สิบเอ็ด วันจะฉีดวันที่เท่าไหร่ คือเราฉีดได้ ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากเข็มแรก แล้วก็ไม่เกิน สี่สิบ วันหลังจากฉีดเข็มแรกเราฉีดเข็มที่สองนะคะ
ใช่อย่างเราเนี่ยจะเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนาะ ก็จะต้องฉีดวัคซีนแบบ fully vaccinated แล้วอย่างน้อย สิบสี่ วันนะคะ ถึงจะเข้าไปประเทศไทยได้แบบไม่ต้องกักตัว
ถ้าไฟเซอร์เนี่ยเราต้องรอ ยี่สิบเอ็ด วันเข็มหนึ่งกับเข็มสองส่วนโมเดอร์นาเนี่ยจะเป็น ยี่สิบแปด วัน ส่วน เจ แอนด์ เจ ก็คือหนึ่งช็อตแล้วก็อีก สิบสี่ วันก็คือเข้าประเทศไทยได้เลย พวกเราก็เลยเลือกไฟเซอร์เพราะว่าพวกเรารู้สึกว่าโมเดอร์นายี่สิบแปด วันมันนานเกินไปเราก็เลยอ่ะยี่สิบเอ็ด
อืม
ใกล้สุด
แต่จริงๆแล้วที่เลือกไฟเซอร์เพราะว่าไฟเซอร์ก็คือ efficacy เยอะที่สุดด้วย
อ่ะก็จริง
กันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่โมเดอร์นาจะแค่ เก้าสิบเอ็ด ประมาณนั้นมั้ยจำไม่ได้
มีคนถามว่าการฉีดวัคซีนเรามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
การฉีดวัคซีนนะคะ ทุกอย่างคือฟรีหมดเลยไม่ต้องจ่ายสักกระบาทเดียว
เขารณรงค์ให้ทุกคนนะคะฉีดวัคซีนด้วยสมัยก่อนแต่ละร้านอะไรเงี้ยเขาบอกว่าร้านนี้นะถ้าใครฉีดวัคซีนแล้วเขาแจกแบบให้ complimentary drink ฟรีหรืออะไร
ให้ voucher ที่นี่เขามีแบบถ้าสมมติว่าเราฉีดวัคซีนอ่ะมีจับรางวัล ทุกคนที่ฉีดวัคซีนมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลแบบ ยี่สิบ ล้านบาทอะไรแบบเนี้ย
อืมแล้วก็ที่นี่นะคะมันไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรแคมเปญหรือสโลแกนหรือสักอย่างมันคือ
อืม
ดี อี ไอ นะคะเป็นตัวย่อที่เหมือนเขาแบบว่าพูดพูดกันว่าเอ้ยตอนนี้คือมันต้องแบบ ดี อี ไอ D เนี่ยก็คือ diversity E คือ equity ส่วน I ก็คือ inclusive นะคะ
เหมือนการฉีดวัคซีนอ่ะเขาให้ทุกคน
ทุกเชื้อชาติไม่ว่าจะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอเมริกันนะเขาแบบยินดีที่จะฉีดให้ทุกคนมากเพราะว่าเขาคิดว่าการที่เขาฉีดวัคซีนให้ทุกคนอ่ะเป็นการป้องกันคนของเขาด้วย
ถ้าอยู่มาถึงที่นี่แล้วอยู่เข้าไปฉีดวัคซีนได้เลยแล้วก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีคนถามว่าเห็นใน story คือหลายๆคนไม่ใส่แมสกันแล้วพี่ๆกลัวจะติดโควิดไหมคะคือที่นี่เขาใช้ชีวิตกันแทบจะปกติเลยแต่อย่างพวกเราเนี้ยฉีดมาหนึ่งโดสใช่ไหมคะพวกเราก็จะไม่ได้ไปไหนที่คนมันแบบแออัดมากหรือว่าถ้าเราไปไหนที่มันคนเยอะเราก็จะใส่แมสแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยพวกเราก็ยังพกอยู่แต่คนที่เนี่ยก็ใส่แมสกันบ้างนะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแล้วเลย
อืม ใช่แต่อย่างพวกเราเวลาที่เราเดินออกไปข้างนอกถ้าสมมติว่าเป็นจุดที่ไม่มีคนพวกเราก็ถอดนะเพราะมันอากาศร้อนมากตอนนี้แต่ว่าถ้าสมมติเราเข้าไป indoor หรือว่าเวลาที่เราเดินผ่านร้านอาหารที่มันคนเยอะๆที่เขามานั่งข้างนอกเนี่ยเราก็จะหยิบมาสก์ขึ้นมาใส่ค่ะ
แล้วก็มีคนถามว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างยังมีคนติดเยอะไหมคะ
ณวันนี้ที่เราถ่ายกันนะก็คือวันที่สิบแปดนะคะคนติดในนิวยอร์กน้อยกว่า หนึ่งพัน คนนะประมาณเก้าร้อยคนซึ่งประชากรนิวยอร์กเนี่ยเขามีเป็นหลายล้านคนเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยออกมายิ่งอย่าง downtown อย่างเงี้ยแบบแมนฮัตตันเนี้ยก็คือ
ไม่ได้เยอะเลยเนาะใช่
ไม่มีเลยอะไรเงี้ยคนก็คือค่อนข้างจะใช้ชีวิตกันแบบปกติแล้วร้านอาหารก็คือเปิดทุกอย่างค่ะทุกอย่างก็คือเปิดปกติหมดเลยนะคะอีกคำถามยอดฮิตนะคะคนที่นิวยอร์ก
อืม
racist ใส่คน Asian ไหมแบบได้ข่าวว่าแบบมันมี Asian hate อะไรอย่างงี้พวกเราที่เป็นเอเชียกลัวไหมแบบมันเป็นยังไง
Asian hate เมื่อเพื่อนบุ๊ที่อยู่ที่นี่นะคะบอกว่าตอนที่ช่วงที่โควิดมันแรงๆแล้วตอนแรกที่แบบว่ามาจากคนจีนใช่ไหมเขาก็ racist หนักนะแต่ว่าตอนนี้บุ๊ว่ามันเบาลงเยอะมากๆแล้วแล้วเราก็ไม่เจอเลยด้วยมีคนถามว่าที่ไหนที่ชอบไปที่สุดนะคะในนิวยอร์กไม่มี <laughs> ชอบมาช้อปปิ้งที่นิวยอร์กค่ะแล้วก็มีคนถามว่าค่าใช้จ่ายคร่าวๆของครั้งนี้ค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายคนถามเยอะมาก
อ๋อ อ่าเรื่องเรื่อง budget นะมันอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะบินแบบไหนและอยู่แบบไหนเอาเป็นว่าเอาของพวกเราละกันเพราะว่าเราก็พูดรีวิวของตัวเองเนาะอย่างเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะว่าค่าตั๋วเครื่องบิน
อืม ใช่ เออ
แปด
หมื่นแปดพัน บาท
เพราะเรานั่ง business นะแล้วค่าที่อยู่อ่ะก็ประมาณสามแสนนะอ่าประมาณหมื่นเหรียญแต่ว่าพวกเราสองคนไงพวกเรามีแม่ด้วยอ่ะสมมติว่าสามแสนสามคน
ก็คนละแสน
ก็คนละแสนบวกกับค่าตั๋วเครื่องบินอีกประมาณเก้าหมื่นก็
ก็ตกคนละสองแสนนะ
แสนเก้า ค่ากินค่าอยู่คือค่าอาหารที่เนี่ยค่อนข้างจะแพงนะคือไม่ถูก
อืมพวกเราไม่ได้เป็นคนชอบกินอาหารฝรั่งแล้วก็ไม่ชอบกิน
อ่ะ
fine dining มาเนี่ยนะคะพวกเรากินอาหารจีนอาหารเกาหลีอาหารไทยแบบแทบทุกวันมุกว่าค่าอาหารอะแล้วแต่คนแต่อย่าให้อย่างพวกเราอะเออคือทุกคนจะกินมาม่าทุกวันก็ได้ไง
เออ แพงหน่อย เออใช่คือมันก็พูดยากอะนะอ่ะสมมติเราคิดว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะยี่สิบเอ็ดวันวัคซีนใช่บวกอีกสิบสี่วันแปลว่าทั้งหมดสามสิบห้าวันถ้าสมมติอ่ะพันห้าละกันสมมติสามสิบห้าวัน
ประมาณเกือบหกหมื่นอะไรเงี้ย
หกหมื่นบวกค่าตั๋วเครื่องบินอีกแสนหนึ่งก็เป็นแสนหกบวกค่าที่พักอีกแสนหนึ่งก็เป็นสองแสนหกเบว่าประมาณถ้าไม่ช้อปปิ้งเลยอ่ะสามแสนก็อยู่สามแสนอยู่แน่ๆแต่ถ้าช้อปปิ้งเนี่ยอ่ะก็แล้วแต่คนเลยใครชอบซื้ออะไร
ใช่ ไม่แต่ถ้าสมมติว่าเรานั่ง economy ด้วยนะยิ่งถูก
สมมติสามหมื่นบาท economy สมมติอยู่ไม่ได้แพงมากแสนห้าสองแสนอันอยู่แบบประหยัดสุดๆอ่ะก็อยู่ได้
ใช่
แต่แล้วแต่คนอันนี้คือไม่คิดว่าจริงๆแล้ว
อ๋อแต่อันนี้ยังไม่รวมค่าโรงแรมกักตัวที่ไทยกักตัวที่ไทยก็แล้วแต่ว่าเราเลือกโรงแรมประมาณไหนเนาะซึ่งบุ๊กถามเพื่อนๆมาทุกคนก็บอกว่าประมาณแสนหนึ่งก็แล้วแต่คนบุ๊กว่าจริงๆอยู่ได้หมดตั้งแต่ประมาณแสนกว่าบาทสองแสนจนถึง
จนถึง unlimited ไม่มีที่สิ้นสุด
<laughs> ยิ่งถ้าพวกเราช้อปปิ้งแบบนี้ก็คือโอ้โห
มีคนว่าพวกเรามานานขนาดไหนตอนแรกพวกเรามีแผนว่าจะอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งเดือนนิดๆก็คือประมาณสามสิบห้าวันนั่นแหละแต่ว่าตอนเนี้ยคือสถานการณ์ที่ประเทศไทยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบเราอยู่ต่อดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้คิดกันว่าเออเราจะอยู่ต่อเราจะทำอะไรคิดว่าคงอยู่ประมาณสองเดือนอะ
ห้าอาทิตย์ห้าอาทิตย์ จะอยู่ต่อ อืม แล้วก็พวกเรานะไม่ได้ไปเที่ยวเมืองอื่นเลยเพราะว่าพวกเราแค่ขี้เกียจแล้วพวกเราก็กลัวโควิดด้วย
แล้วก็มีคนถามว่าอยู่อเมริกาตั้งนานทำไมดูไม่อ้วนขึ้นเลยคะขอเคล็ดลับหน่อยเอาจริงๆก็คือไม่ต้องกินเยอะค่ะทุกคนถ้าไม่ได้กินเยอะเราก็ไม่อ้วนนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็คือแบบอากาศตอนนี้มันก็เป็น summer ใช่บางวันที่แบบไม่ได้มีแดดมากเงี้ยมันก็เดินได้แล้วก็เดินเยอะอะไรเงี้ยค่ะพวกเราเป็นคนไม่กินอาหารฝรั่งพวกแบบชีสชีสอะไรเงี้ย
พวกแบบสปาเกตตี้หรือว่าพิซซ่าอย่างเงี้ยพวกเราแทบไม่กินเลยนะว่าจริงๆก็คือกินเหมือนตอนที่อยู่ไทยเลย
ถูกต้องก็เลยไม่อ้วนขึ้นนะคะมีคนถามว่าปรับเปลี่ยนในการใช้ชีวิตยังไงคะในเรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกับไทยที่เมืองไทยพวกเราสองคนนอนดึกอยู่แล้วพออยู่ที่นี่ก็เลยนอนดึกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็
บอกว่า
<laughs> ประชุมกันแบบสิบโมง สิบเอ็ดโมงเที่ยงที่ประเทศไทยสิบโมงของที่ประเทศไทยก็เจอประมาณ
ห้าทุ่มที่นี่ก็คือเราก็ประชุมประมาณช่วงนั้นแหละเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ <laughs> ใช้ชีวิตเป็นนกฮูกอ๋อมีคนถามเรื่อง tattoo เยอะมากนี่อย่าง tattoo ที่บุ๊กใส่คืออะไรเราสักเหรอความจริงคือไม่ใช่สักนะคะมันเป็นแบบเขาเรียกว่า
สติกเกอร์
เออเหมือนแบบอยู่แค่ชั่วคราวอะอยู่แค่แบบ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะน่ารักมาก
ถ้าใครอยากได้ก็ไปซื้อได้นะคะ
ชื่อเว็บว่า inkbox dot com นะคะ ink ที่แปลว่าหมึกแล้วก็ box ที่แปลว่ากล่องนะคะ .com สั่งไปส่งที่ไทยได้ภาษีไม่แพงแล้วก็มีคนบอกว่าส่วนมากซื้อเสื้อผ้าที่ไหนบ่อยๆคะเสื้อผ้าพวกเราก็ค่อนข้างแบบทั่วไปมากเลยนะแล้วแต่ว่าชอบอะไรบางทีก็แบรนด์เนมบางทีก็ไม่แบรนด์บางทีก็ซาร่าบางทีก็ไนกี้อะไรเงี้ยคือแค่ว่าอันเนี้ยเราชอบแล้วเราคิดว่าสวยอะก็โอเคมีคนถามเรื่องสีผมเยอะมากๆค่ะว่าสีผมเนี้ยต้องบอกช่างว่าอะไรทำที่ไหนความจริงคือจะบอกว่าตอนแรกมันเป็นสีเทานะไม่ใช่สีนี้แค่บอกว่าอยากได้ตรงเนี้ยเป็นไฮไลท์แค่ข้างล่างค่ะแล้วเปิดรูปให้เขาดูใน
เออ
Pinterest อยากมัดผมปุ๊บแล้วเห็นแบบตรงเนี้ยเป็นสีเทาแค่นั้นเลยจบแล้วช่างก็ทำออกมาแบบนี้
อย่างผมเบสก็เหมือนกันมีคนถามกันเรียกว่าสีอะไรเอาจริงคือเบสไม่รู้เลยคือเบสเดินไปที่ร้านนะคะร้านชื่อว่า Kiki Beauty นะคะทุกคนไปดูได้ใน Instagram ก็มีร้านอยู่ที่สยามนะคะเป็นร้านของเพื่อนเบสเองเขาก็บอกว่าเอ้ยแนะนำเป็นสีนี้ไหมคะมันจะเป็นออกสีเทานะคะเบสก็โอเคค่ะทำเลย เป็นสีเทาแล้วมีไฮไลท์นะคะแต่ตอนนี้มันจะเริ่มแบบออกเขียวๆแล้วพวกเราทั้งสองคนทำสีนะพวกเราก็เลยใช้แชมพูม่วง
อืม
เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าแชมพูม่วงมันดีจริงๆหรือปะพอเราทำสีผมเวลาเราสระสระไปผมมันจะออกแบบเหลืองเหลืองส้มๆแล้วมันจะไม่ค่อยสวยใช่ปะแต่ว่าพอใช้แชมพูม่วงอะแชมพูมันจะแบบกลบสีเหลืองนะคะมันจะกลายเป็นสีหม่นๆแทนซึ่งเบสคิดว่ามันสวยแชมพูม่วง work จริงๆต้องใช้ถ้าใครทำสี
ถัดมานะคะเป็นเรื่องที่คนถามเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าในไลฟ์พวกเราก็พูดไปนะคะเรื่องวิตามินว่าพวกเราแบบกินวิตามินอะไรบ้างนะคะ
หรือเดี๋ยววิตามินไปทำคลิปแยกเพราะมันเยอะมากจริงอยากให้พูดก็พูดได้
อ่าอ่างั้นวิตามินนะคะรอชมคลิปถัดไปนะคะเราจะมาพูดให้ฟัง
เดี๋ยวพวกเราอ่ะคิดว่าเดี๋ยวพวกเราจะมาทำคลิปกันว่าตอนกลับอ่ะพวกเราแบบเตรียมตัวยังไงต้องจองโรงแรมต้อง quarantine ต้องแบบทำ
ใช่เออเออเออ
ซี โอ อี ต่างๆนานา
ว่าจริงๆอ่ะขามาไม่ยากยากที่ขากลับ
เพราะประเทศไทยเราเนี่ยเรื่องเยอะนะคะทุกคนจะบอกให้
จริงๆไปอ่านมาแล้ว condition เยอะมาก
ซึ่งอันนั้นนะคะเดี๋ยวพวกเราจะทำคลิปให้ละเอียดเลยนะว่าพวกเราอ่ะเออทำยังไงบ้างแต่ละขั้นตอนเตรียมตัวยังไงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ายังไม่มีแผนจะกลับ
ใช่ตอนนี้พวกเราคิดว่าจะ extend ด้วยคือ ซี โอ อี เขาบอกว่าต้องทำหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่สองมันต้องใช้พวกแบบตั๋วเครื่องบินด้วยที่พักที่เราจะไปกักตัว
Certificate of Vaccination แบบแต่ยังพวกเรายังฉีดไม่ครบ
เออมันมันค่อนข้างใช้หลายอย่าง
อ่ะก็วันนี้นะคะคำถามก็ประมาณนี้แหละเนาะก็ยังไงก็ตามพวกเราก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเยอะๆนะคะการใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาแต่ถามว่าพวกเรามาที่นี่เป็นยังไงบ้างจะบอกว่า happy มากรู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากที่มานะคะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยอย่างที่เห็นนะคะก็คือแบบเคสเยอะมากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจริงๆบูก็คุยกับเพื่อนๆตลอดทุกคนก็บอกว่าคือแบบอย่าเพิ่งกลับมาเลยอย่าเพิ่งกลับมา
พวกเราก็เลยเออไม่กลับก็ได้ตอนแรกจะกลับวันที่เก้านี้นะก็เออเลื่อนๆไปก่อนละกันอะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็อย่าออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะคะแล้วก็เบก็หวังว่าประเทศไทยนะคะจะจัดการทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วก็ราบรื่นเร็วๆนี้นะได้แค่หวังเนาะเพราะว่าพวกเราก็
อืม <laughs> ดูเหมือนจะไม่มีความหวัง
ก็ประมาณนี้สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับพวกเรามาที่นี่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะยังไงพวกเรามีเวลาอยู่แล้วเดี๋ยวพวกเราจะทำให้
แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ
ส่วนวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนบายบายค่ะ